สวัสดีเพื่อนๆวันนี้หญิงแกร่งเนาะก็ลงพื้นที่นะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆเนาะเรามาดูวิธีในการ ทำส้มแผ่นนะคะส้มแผ่นเขาเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าส้มลิ้มนะคะ มีมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วนะคะ ตรงนี้ที่เห็นอยู่เป็นที่กวนมะม่วงหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ส้มแผ่นกับส้มลิ้มชื่อเดียวกันนะคะ นี่ วันนี้เรามาดูในการทำเขาทำกันอย่างนี้เมื่อก่อนเป็นพายพายกวนนี่นะคะ อันนี้ก็คือว่าพัฒนาพัฒนาแล้วเป็นเครื่องหมุนตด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 เห็นหมอกำลังเดือดเลย นะคะ นี่ ดูได้ดูได้ เดือดพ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 อดเลยเห็นหมอเนี่ยใครอยากได้นะคะ ส้มแผ่นหรือเรียกอีกอย่างนึงว่าส้มลิ้มติดต่อมาได้นี่นะคะ จากชาวบ้านนะคะ เขาทำมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายแล้ว เนี่ย นะคะส้มแผ่นหรือเรียกอีกอย่างนึงว่าส้มลิ้มนะคะ เนี่ยอย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย อันนี้ก็ตากเตรียมเอาไป สู่ตลาดแล้ว นี่ นะคะใครอยากได้ก็ตะกิดมาเด้อ นะคะ เนี่ยดูได้ รสชาตินะคะสามรสเลยนะ อมเปรี้ยวอมหวานนะคะ แล้วก็มันด้วยนะคะ ยิ่งกินเนี่ยอือ อร่อยมากนะคะใครอยากได้จะคิดมาเด้อ